สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องKOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเราทำการจัดอันดับผู้ที่มีฮาคิราชันครับณเวลานี้ครับสำหรับคนตัวละครที่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการนะครับว่าพวกเขามีฮาคิราชันเนี่ยมีทั้งหมดแล้ว 21 คนนะครับอันนี้คือเอาเฉพาะที่แบบเปิดเผยอย่างเป็นทางการแบบ Official นะแต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันก็น่าจะมีเยอะกว่า 21 คนครับเพราะว่าในช่วงหลังเนี่ยครับเราก็จะเห็นว่ามันมีตัวละครแบบเก่งๆแข็งแกร่งโผล่กันมาเยอะหลายตัวละครครับซึ่งตัวละครเหล่านั้นเนี่ยครับถ้าจะมองว่ามีฮาคิราชันก็ไม่แปลกครับเพราะมันเก่งแข็งแกร่งกันเสียเหลือเกินครับเพียงแต่ว่าตัวละครเหล่านั้นเนี่ยผมอาจจะยังไม่ได้พูดในคลิปนี้ครับเพราะว่ามันยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาแบบเป็นทางการแบบ Official ครับผมก็จะขอข้ามไปก่อนในคลิปนี้นะคลิปนี้ครับเราจะไล่เรียงกันเฉพาะตัวละครที่โชว์ออกมาให้เราเห็นหรือว่ามีข้อมูลออกมาบอกออกมาแบบ Official แล้วเท่านั้นนั่นเองนะก่อนอื่นขอเริ่มต้นที่ rank B เลยครับ rank B เนี่ยผมจะให้กับตัวละครที่ถูกระบุออกมาว่ามีฮาคิราชันครับแต่ก็น่าสงสารเนื้อผมเพราะว่าถึงแม้ว่าจะถูกระบุว่ามีฮาคิราชันแต่พวกเขานั้นไม่เคยแผ่ฮาคิราชันออกมาให้เราเห็นเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับนั่นก็คือยุทธัตกัปตันคิดโบอาแฮนค็อกและก็เซนโงคุนั่นเองครับมีคุณสมบัติแห่งราชาครับผมแต่ว่าแบบไม่เคยทำให้ใครสลบให้เราเห็นจริงๆจังๆกันเลยสักครั้งหนึ่งนั่นเองนะ น่าสงสารนะผมเพราะว่ากับการที่แผ่ความกดดันแผ่จิตคุกคามข่มขวัญลูกกระจอกข่มขวัญพวกตัวกะโหลกกะลาอะไรแบบนี้เนี่ยให้มันสลบน้ำลายฟูปากนี่ก็เรียกว่าเป็นความสามารถแบบพื้นฐานเป็นความสามารถแบบ basic ของผู้มีคุณสมบัติแห่งราชาครับแต่กลับกลายเป็นว่าพวกเขาทั้ง3คนนี้ครับไม่เคยทำแบบนั้นให้เราเห็นเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะถ้าพูดถึงภาพลักษณ์ความเป็นราชาก็ต้องบอกว่าโปรไฟล์ดีด้วยกันทั้งนั้นครับอย่างแฮนค็อกเองเนี่ยก็เป็นจักรพรรดินีแห่งอเมซอนลิลี่ครับส่วนยุทธกัปตันคิดเองนะครับก็ได้มีการรวบรวมเหล่าอันธพาลทั้ง4เมืองในบ้านเกิดของเขาแล้วก็โค่นล้มแก๊งที่ทำการปกครองประเทศของเขาได้สำเร็จซะด้วยครับส่วนเซนโงคุเองครับก็เป็นถึงระดับจอมพลเรือแห่งกองทัพเรือครับกล่าวได้ว่าทั้ง3คนนี้ครับต่างก็เป็นโนหนึ่งในที่ทางของเขาต่างก็เป็นโนหนึ่งในจุดยืนของพวกเขานะเดี๋ยวตรงนี้ขออธิบายเสริมนิดนึงครับสำหรับคนที่เป็น FC ตัวละครทั้ง3ตัวนี้เนี่ยก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะที่ผมให้เป็นแรง B นะครับเพราะว่าถ้าตัวละครเหล่านี้เนี่ยมีการปล่อยฮาคิราชันออกมาครับจริงๆแล้วพวกเขาอาจจะปล่อยฮาคิราชันออกมาได้แบบโคตรโหดโคตรตึงเลยก็ได้ครับเพียงแต่ว่าพวกเขาเนี่ยณตอนนี้พวกเขายังไม่เคยปล่อยฮาคิราชันออกมาให้เราเห็นนะครับมันก็เลยยากที่จะประเมินนะครับว่าความแข็งแกร่งของฮาคิราชันของพวกเขาเนี่ยมันโหดแค่ไหนนะเราก็เลยจัดให้อยู่ rank B ไปก่อนนั่นเองนะต่อมาตัวละคร rank A ของผู้มีฮาคิราชันครับโดย rank A เนี่ยผมก็จะจัดให้ตัวละครประเภทที่มีการปล่อยจิตคุกคามทำให้พวกเราศัตรูทำให้เราลูกกระจอกรอบข้างนะครับมีการสลบแล้วก็หมดสติไปครับเป็นความสามารถที่เราพบเห็นกันได้ทั่วไปพบเห็นกันจนชินตาสำหรับผู้มีคุณสมบัติแห่งราชานั่นเองนะ ก็จะประกอบไปด้วยดอนชินเจาครับเซนต์มาคัสมาร์พอสกัสดีเอสหรือว่าโปรโตกัสดีเอสชาลอตคาตาคุริดองกี้โฮเต้โดฟลามิงโกแล้วก็เซนเจกเซียแซตเทิลครับก็เป็นตัวละครแบบโหดๆตึงๆด้วยกันทั้งนั้นครับฉากการปล่อยฮาคิราชันของพวกเขาครับอย่างโดฟลามิงโกครับผมก็แน่นอนครับว่ามีการแผ่จิตคุกคามออกมาในภาคเดรสโรซ่าครับเป็นฉากที่โดฟลามิงโกกับลูฟี่ครับปะทะกันครับผมฮาคินี่คือแผ่ออกมาเปรี้ยปละโคตรโหดโคตรตึงเป็นซีนที่เท่มากๆเหมือนกันครับผมในภาคเดรสโรซ่าครับดอนชินเจาเองก็เช่นกันครับกรณีคล้ายๆกันครับเป็นการที่ดอนชินเจาเนี่ยปะทะกับลูฟี่ครับและทั้งคู่นะครับก็มีการแผ่ฮาคิราชันออกมาทั้งคู่นะทำให้เรานักสู้ในคอริด้าคอลอเซียมครับสลบกันไปตามๆกันครับเป็นอีกหนึ่งฉากที่โคตรเท่โคตรเฟี้ยวสำหรับการต่อสู้ของลูฟี่ครับชาลอตคาตาคุริเองก็คล้ายๆกันนะครับเป็นการที่ใช้ออกมาในตอนที่ปะทะต่อสู้กับลูฟี่ครับแต่นี้เนี่ยไม่ได้เป็นการปะทะกันแบบในเชิงเตะในเชิงต่อยเนี่ยผมอันนี้เนี่ยเป็นการแบบจ้องตาจ้องเขม็งกันนะครับผมแล้วก็ปล่อยฮาคิราชันออกมาข่มขวัญกันและกันนะครับผมแต่ในมุมหนึ่งเนี่ยพวกเขาเองก็ต้องการที่จะข่มขวัญแล้วก็ทำให้พวกเราคนที่เฝ้าดูการต่อสู้ของพวกเขาคนที่พยายามแทรกแซงการต่อสู้ของพวกเขานะครับสลบหมดสติไปด้วยนั่นเองนะส่วนทางด้านเอสครับมีการปล่อยฮาคิราชันออกมาในช่วงวิกฤตของชีวิตกันแบบสุดๆครับตอนนั้นน้องชายของเขาอย่างลูฟี่เนี่ยกำลังจะโดนฆ่ากำลังจะตายครับเอสที่เรียกว่าเป็นห่วงน้องชายกันแบบสุดๆนะครับผมใครจะมาทำอะไรน้องชายเอสไม่ได้หรอกนะเอสนะครับก็มีการตะโกนออกมาพร้อมกับปล่อยจิตคุกคามออกมาในเวลาเดียวกันครับเป็นการปล่อยฮาคิราชันของเอสครับทำให้คนที่กำลังจะทำร้ายลูฟี่ในตอนนั้นเนี่ยครับสลบหมดสติไปทำให้ลูฟี่รอดตายในเหตุการณ์ครั้งนั้นด้วยนั่นเองครับส่วนเซนมาคัสมาร์กับเซนเจกเซียเซตเทิลครับสองคนนี้ปล่อยฮาคิราชันออกมาได้น่ารักทั้งคู่ครับเป็นการที่พวกเขาทั้งคู่นะครับทำให้แมลงสื่อสารนั้นหมดสติและไม่สามารถใช้งานไปต่อได้นั่นเองครับแมลงสื่อสารก็น้ำลายฟูมปากได้ว่ะ <laughs> อย่างเท่ แล้วคุณลุงสองคนนี้จะตึงไปไหนนะผมแม่งข่มขวัญนะครับผมปล่อยฮาคิราชันใส่แมลงสื่อสารกันซะงั้นนะ <laughs> หยอกหยอกล้อเล่นนะการที่พวกเขาเนี่ยครับปล่อยฮาคิราชันข่มขวัญใส่แมลงสื่อสารเนี่ยมันก็มีเหตุผลอยู่ครับคือตอนนั้นเนี่ยดร.เวก้าพังก็กำลังแบบเผยแพร่ข้อความที่กำลังจะบอกถึงความลับต่างๆนานาของโลกใบนี้นั่นเองครับซึ่งพวกเขาเนี่ยกำลังจะหาแมลงสื่อสารที่มันทำการถ่ายทอดสดอยู่ครับเพราะฉะนั้นครับการปล่อยฮาคิราชันทำให้แมลงสื่อสารหมดสติไปเพื่อที่มีเป้าหมายว่าถ้าเกิดว่าแมลงสื่อสารที่มันทำการถ่ายทอดสดแล้วก็อยู่ในระยะฮาคิราชันของพวกเขานะครับไอแมลงสื่อสารที่ถ่ายทอดสดเนี่ยมันจะหมดสติไปแล้วก็หยุดการถ่ายทอดสดนะครับมันก็เป็นเป้าหมายเป็นเจตนาของพวกเขานั่นเองครับพวกเขาก็เลยมีการปล่อยฮาคิราชันใส่แมลงสื่อสารอย่างที่เราเห็นนั่นเองนะ น่ารักเหมือนกันนะผมปล่อยฮาคิราชันใส่แบบ <laughs> แมลงสื่อสารก็มานะโดยลำดับต่อมา rank S ครับขอยกให้กับเขาคนนี้คนเดียวเลยครับเพียงหนึ่งเดียวครับเซนท็อปแมนวอลคิรี่ครับคือการใช้ฮาคิราชันของเซนท็อปแมนวอลคิรี่เนี่ยมันก็เป็นการคำรามที่ใส่ประจุฮาคิราชันแล้วก็ทำให้ตัวละครอื่นๆเนี่ยมันมีการสลบหมดสติไปอะไรแบบนั้นครับแต่ว่าผมเนี่ยจะขอยกให้เหนือกว่า rank A ขึ้นมาครับผมเป็น rank S เนี่ยนั่นก็เป็นว่าการปล่อยฮาคิราชันของเขาคือแบบมันโหดมากเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรตึงมีความเวอร์พอสมควรมีความแข็งแกร่งกันมากมายพอสมควรครับให้เครดิตตรงนี้นะผมรู้สึกประทับใจกันแบบสุดๆครับเป็นการที่เขาปล่อยเสียงคำรามพร้อมกับใส่ประจุฮาคิราชันลงไปครับคำรามใส่ทั้งเทพนิกาแล้วก็คุณลุงดอลลี่คุณลุงโบลกี้ครับเอฟเฟกต์คือโคตรตึงนะผม ปล่อยฮาคิราชันเอาไว้พอเนี่ยเราก็จะเห็นครับว่ามันมีแบบเอฟเฟกต์สายฟ้าสีดำเนี่ยครับแผ่ออกมาด้วยเหมือนกันครับรุนแรงจนทำให้ลูฟี่ในร่างเทพนิกาเนี่ยร่างกายหลุดลอกออกมาเลยครับลูกตรงลูกตาหมวกแผลโปงแผลเป็นนะครับผมกระจุยกระจายเลยทีเดียวเชียวนะ อะไรกันจะขนาดนั้นครับเท่านั้นยังไม่พอครับนอกจากจะมีความรุนแรงกันแบบสุดๆเนี่ยรัศมีความกว้างไกลนั้นก็กว้างไกลกันแบบเว่อร์ๆเลยครับตัววอลคิรี่นั้นครับปล่อยฮาคิราชันออกมาจากภายในเกาะเอ็กเฮดครับแต่ฮาคิราชันนั้นแผ่กระจายออกมาสู่ภายนอกเกาะเอ็กเฮดครับโดยพวกทหารเรือที่มันอยู่รอบนอกเกาะเอ็กเฮดครับบางคนทนไม่ไหวครับก็ได้รับอิทธิพลไปเต็มๆถึงกับสลบหมดสติน้ำลายฟูมปากอะไรกันไปครับฮาคิราชันของเซนท็อปแมนวอลคิรี่นั้นครับทำให้เกาะนั้นถึงกับสั่นไหวครับตึกลาบ้านช่องต้นไม้นะครับถึงกับเอียงแล้วก็โยกเยกไปตามความรุนแรงของการคำรามออกมาของเซนท็อปแมนวอลคิรี่เลยละครับโคตรของโคตรจะโหดนะต่อมาครับถึงคิวเหล่าตัวละคร rank SS ครับโดย rank SS นี้ครับผมจะยกให้กับเหล่าตัวละครที่สามารถใช้ฮาคิราชันขั้นสูงได้นั่นเองครับเป็นขั้นแบบ advance เป็นขั้นเหนือเลยนะ นั่นแหละครับฮาคิราชันนอกจากจะใช้ข่มขวัญศัตรูได้เนี่ยยังเอามาใช้ปกคลุมร่างกายปกคลุมอาวุธและโจมตีศัตรูได้ด้วยครับซึ่งมันก็จะเป็นการโจมตีที่โคตรของโคตรจะโหดขึ้นไปอีกครับเป็นพลังโจมตีที่สร้าง damage ได้อย่างมหาศาลเป็นพลังโจมตีที่มีพลังทำลายล้างมหาศาลกันแบบสุดๆครับคือโดนเข้าไปทีนึงเต็มๆจังๆนี่มีน็อกได้เลยนะ โหดมากนะผมก็จะประกอบไปด้วยแชงค์ครับมังคีดีลูฟี่บิ๊กมัมไคโด ยามาโตะมังกี้ดีกาฟเอ็ดเวิร์ดนิวเกตหรือว่าคุณลุงหนวดขาวโคสกิโอเด้งโกดีโรเจอร์แล้วก็ซิลเวอร์เลลี่นั่นเองครับตามคำพูดของไคโดเนี่ยครับไคโดเคยบอกไว้ครับว่ากับคนที่สามารถเอาฮาคิราชัน มาผสมผสานเข้ากับการโจมตีได้เนี่ยในโลกนี้เนี่ยมันมีน้อยคนมากครับมีคนเพียงแค่หยิบมือเดียวเท่านั้นครับก็เป็นเครื่องบ่งบอกได้ครับว่าคนที่มีความสามารถระดับนี้นั้นครับนับว่าเป็นระดับ top ของโลกจริงๆนับว่าเป็นยอดฝีมือระดับโลกจริงๆที่มันมีน้อยคนมากๆครับผมที่จะมาถึงสเกลพลังระดับนี้ได้นะสำหรับตัวแชงค์เนี่ยก็ตามที่เราเห็นเลยครับว่ามีการโจมตีด้วยฮาคิราชันขั้นสูงใส่ยุทธัตกัปตันคิด1ดอกทีเดียวร่วงครับเป็นการโจมตีที่รุนแรงและมีประสิทธิภาพกันแบบสุดๆครับทำเอาทั้งคิดแล้วก็คิลเลอร์ครับผมโดนเล่นงานกันไปพร้อมๆกันเลยนะ <laughs> โอ้โหคิดและคิลเลอร์นี่คือตึงแล้วก็อึดทั้งคู่นะแต่ว่าแม่งโดนแชงค์ one shot แต่คิดดูแล้วกันว่าแชงค์แม่งโหดแค่ไหนนะมังกี้ดีลูฟี่ครับก็เพิ่งจะมาใช้ได้ในช่วงภาควาโนนี่เองครับพอเห็นว่าไคโดใช้พลังแบบนี้ได้ลูฟี่มันสังเกตครับเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วก็ใช้พลังระดับสูงนี้ได้ใน fight นั้นเลยครับอ่ะก็มีการต่อสู้หวดกับไคโดตึงๆอะไรกันไปนะทางด้านบิ๊กมัมเองครับก็มีการโจมตีแบบ one shot ให้เราเห็นเหมือนกันครับผมโดยบิ๊กมัมครับใช้ฮาคิราชันขั้นสูงนะครับผมโจมตีใส่เพจวันดอกเดียวร่วงจ้า <laughs> อย่างที่บอกไปกับว่าฮาคิราชันขั้นสูงเนี่ยโหมันแรงมากนะผมเนี่ยตัวละครแบบอึดๆถึกๆอย่างเพจวันนี้โดนเข้าไปทีนึงนี่ร่วงเหมือนกันนะ รวมไปถึงไคโดด้วยครับเคยโจมตี one shot ให้เราเห็นมาแล้วครับผมตั้งแต่ช่วงแรกๆของภาควาโนนุ่นเลยครับด้วยการใช้ท่าอัศนี8ทิศฟาดลูฟี่ครับลูฟี่เกียร์สี่ที่ว่าอึดทนถึกเนี่ยครับผมโดนเท่าไหร่ก็ฟื้นนะครับผมโดนเท่าไหร่ก็ไม่ยอมร่วงง่ายๆนะแต่โดนไคโด one shot เข้าไปครับผมร่วงเหมือนกันนะและคือเจ้าไคโดนี่คือแข็งแกร่งมากครับผมเพราะในตอนที่ต่อสู้กับลูฟี่บนดาดฟ้าโอนิงอาชิมะครับเราก็จะเห็นว่าไคโดเนี่ยมีการใช้เทคนิคนี้ครับในการฟาดเล่นงานพวกเหล่า11ซูเปอร์โนวาอีกหลายต่อหลายครั้งให้เราเห็นด้วยเหมือนกันนะทางด้านยามาโตะเองลูกของไคโดครับใช้ฮาคิราชันขั้นสูงได้เหมือนกันครับผมก็จะเป็นการรวบรวมฮาคิไว้ที่กระบองแล้วก็ฟาดโจมตีใส่ศัตรูครับก็แข็งแกร่งมากครับผมในตอนที่ต่อสู้กับไคโดยืนระยะได้โดยที่ไม่น็อกเอาท์แล้วก็ไม่แพ้ไปซะก่อนนี้ไม่ธรรมดานะ เพราะเราจะเห็นว่าการต่อสู้กับไคโดคือมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเนี่ยนะขนาดพวก11ซูเปอร์โนวาลุมไคโดเนี่ยครับผมบางคนเนี่ยครับยังร่วงยังโดนเล่นงานไประหว่าง fight ก็มีให้เราเห็นเหมือนกันครับแต่ตัวยามาโตะเองเนี่ยครับผมก็ไม่ถึงกับขั้นหมดฤทธิ์หมดพิษสงระหว่างการต่อสู้กับไคโดครับยืนระยะได้ดีมากนะต่อมามังกี้ดีกราฟครับล่าสุดถูกเปิดเผยแล้วครับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครทางด้านฟากฝั่งทหารเรือที่สามารถใช้ฮาคิราชันได้ครับซึ่งนั่นแหละครับผมในเหตุการณ์ก่อโจรสลัดฮาจิโนสึครับท่า Galaxy Impact ของกราฟนั้นครับเป็นท่าโจมตีที่รุนแรงมากๆครับแล้วก็น่าจะเป็นการใช้ฮาคิราชันขั้นสูงในการโจมตีซะด้วยนะเพราะเราจะเห็นครับว่าในตอนที่กราฟนะครับรวบรวมพลังแล้วก็ชาร์จพลังนะครับมันก็จะมีประจุฮาคิราชันนะครับถูกรวบรวมไว้ที่หมัดของกราฟก่อนที่กราฟเนี่ยครับจะซัดโจมตีลงไปครับซึ่งเอฟเฟกต์พลังทำลายล้างบอกเลยครับว่าโคตรจะโหดครับ สมกับชื่อท่า Galaxy Impact นะผมรุนแรงโคตรนะ ต่อมาหนวดขาวกับโรเจอร์ครับพูดไปพร้อมกันเลยครับ เพราะว่าเป็นการต่อสู้ที่เรียกว่ามันสำแดงฤทธิ์เดชออกมาทั้งคู่ครับเป็นการที่ทั้งคู่ครับฟาดปะทะอาวุธใส่กันครับอาวุธของทั้งคู่นั้นไม่ได้สัมผัสกันครับแต่เอฟเฟกต์ที่ออกมาเนี่ยผมมันรุนแรงมากๆครับก็นะครับผมเป็นการใช้ฮาคิราชันเหมือนกันนั่นเองครับซึ่งเอฟเฟกต์เนี่ยผมมันก็ทำให้แบบเกาะทั้งเกาะนี้ครับสั่นสะเทือนเลยนะกับการต่อสู้ของ2คนนี้ครับและโรเจอร์เองนะครับถ้าพูดถึงในกรณีแบบใช้คนเดียวใช้เดี่ยวๆครับผมก็ใช้ท่าเดียวแบบกับแชงค์นะผมเรียกว่าตัวโรเจอร์นะครับเป็นต้นฉบับนะกับการใช้ท่าคาบุซาริหรือว่าท่าเทวาอาสันนั่นเองครับตอนนั้นโรเจอร์โจมตีใส่โอเด้งนะครับผมแต่โอเด้งเนี่ยก็ไม่ได้ถึงกับหมดสติหรือน็อกเอาท์ในการโจมตีครั้งนั้นครับผมมองว่าตัวโรเจอร์เองก็คงจะแบบยั้งมือไว้นะ โรเจอร์เนี่ยผมเหมือนกับอยากจะทดสอบโอเด้งนะผมคงไม่ได้คิดที่จะแบบโอ้โหต้องการที่จะน็อกเอาท์โอเด้งหรือว่าฆ่าสังหารโอเด้งอยู่แล้วนะส่วนด้านโอเด้งกับการใช้ฮาคิราชันขั้นสูงครับก็มีการใช้ท่าโจมตีสุดรุนแรงในการเล่นงานไคโดครับและท่านี้ก็เรียกว่าเกือบที่จะเผด็จศึกไคโดได้สำเร็จแล้วซะด้วยนะผมไคโดคือมันล่วงไปแล้วเสียด้วยซ้ำไปนะ เพียงแต่ว่าโอเด้งไม่สามารถเผด็จศึกใส่ไคโดได้ก็มาจากการที่โดนเหลี่ยมจากทางด้านฟากฝั่งศัตรูนะครับผมโดนแทรกแซงการต่อสู้นั่นเองนะส่วนทางด้านเลลี่ครับผมยกให้เป็น rank SS ทางที่ยังไม่ได้มีการโจมตีด้วยฮาคิราชันขั้นสูงให้เห็นนะครับผมแต่คือผมอวยเองนะผมเพราะว่าผมมองว่าตัวละครอย่างเลลี่เนี่ยฮาคิราชันคือโคตรโหดครับก่อนหน้านี้มันก็มีข้อมูลแบบ Official อยู่แล้วนะครับว่าเรื่องประสิทธิภาพในการใช้ฮาคิราชันของเลลี่เนี่ยมันพอๆกับแชงค์นะครับสามารถโค่นล้มคนได้ 100,000 คนอะไรแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นครับถ้าตัวละครอย่างเลลี่ใช้ฮาคิราชันขั้นสูงได้นะครับผมมันเป็นเรื่องที่น่าจะปกติสำหรับตัวละครตัวนี้อยู่แล้วนะและในตอนที่ไปเผชิญหน้ากับหนวดดำครับแค่ปล่อยฮาคิราชันข่มขวัญข่มขู่ศัตรูแค่นั้นครับผมทำเอาจักรพรรดิหนวดดำนะครับก็ต้องรีบหนีรีบชิ่งไปก่อนเหมือนกันครับผมไม่อยากจะมาเสี่ยงกับเลลี่นะเพราะนั้นครับการใช้ฮาคิราชันของเลลี่คือโคตรโหดโคตรตึงครับผมก็เลยขอยกให้ติด rank SS ในคลิปนี้ไปด้วยนั่นเองนะแล้วก็คนสุดท้ายที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้ครับผมยกให้เป็น rank SSS ครับผมเอา S ไปเลย3ตัวนะครับต้องยกให้แบบเป็นโน1ของโน1ที่สุดตลอดกาลจริงๆนะครับผม rank SSS เนี่ยผมขอเรียกเองนะครับว่าย่อมาจาก Supreme Super Special นะผม <laughs> กูใส่ S ให้แม่ง3ตัวนะ จอยบอยนั่นเองครับก็เป็นเหตุการณ์ในภาคเกาะเอเคครับในช่วงแบบท้ายๆของปลายภาคนะคือประทับใจมากครับผมเรารู้สึกว่ามันโหดได้แบบยากที่จะไปหาใครเทียบเคียงได้มากเลยนะผมโหดเกินนะฮาคิราชันที่เจ้าจอยบอยผนึกไว้ในตัวเอเมดครับฮาคิราชันที่ข้ามผ่านกาลเวลามาเกือบเกือบพันปีนะครับผม แต่มันก็เป็นฮาคิราชันที่เปลี่ยนไปด้วยประสิทธิภาพครับ กาลเวลาระยะเวลาเกือบเกือบพันปีครับ ไม่สามารถลดทอนประสิทธิภาพหรือทำให้ฮาคิราชันของจอยบอยนะครับอ่อนด้อยอะไรไปเลยครับ พอเอเมดปลดปล่อยฮาคิราชันของจอยบอยออกมาครับทำให้ห้าผู้เฒ่าทั้ง 4 คนนี้ครับผมโดนฮาคิราชันกระแทกเข้าไปอย่างจังครับ จากร่างปีศาจกลับคืนสู่ร่างมนุษย์ครับ แถมยังโดนส่งกลับแมรี่จัวไปซะด้วยนะ มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลยจ้า ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าคนที่โดนเล่นงานเนี่ยมันคือ 4 คนใช่ไหมครับแต่ผมมองว่าต่อให้อยู่กัน 5 คนนะแม่งก็กระเจิดกระเจิงกันทั้ง 5 คนนั่นแหละ 5 คนต่อให้อยู่ในร่างปีศาจเนี่ยผมแม่งก็คืนกลับร่างมนุษย์ทั้ง 5 คนนั่นแหละครับฮาคิราชันของจอยบอยคือมันโหดเกินไปแล้วนะ และรวมไปถึงพวกเหล่าทหารเรือที่อยู่รอบๆนอกเกาะเอ็กเฮดครับก็สลบกันไปตามๆกันครับ คือฮาคิราชันของจอยบอยนั้นครับทั้งรุนแรงทั้งโหดทั้งมีรัศมีที่กว้างไกลครับ perfect แล้วก็โคตรโหดกันแบบสุดๆสำหรับจอยบอยผู้นี้ครับและคิดดูครับว่าถ้าเอาฮาคิราชันระดับนี้เนี่ยเอามาผนึกเข้ากับการโจมตีนะกูว่านะ ใครที่แม่งโดนจอยบอยโจมตีเข้าไปเนี่ย ทีหนึ่งนี่แบบแม่งอ้วกอะ โดนเข้าไปทีหนึ่งนี่กลับบ่อได้เลยนะผมจอยบอยแม่งก็โหดเกินนะ แล้วทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับ กับการจัดอันดับฮาคิราชันผู้มีคุณสมบัติแห่งราชา แล้วก็เน้นย้ำไว้อีกครั้งนะครับ ว่าสำหรับเหล่าตัวละครที่ผมไม่ได้กล่าวไว้ในคลิปนี้เนี่ยก็ไม่ต้องน้อยใจไปครับ คือบางตัวละครเนี่ยมันก็น่าจะมีฮาคิราชันแหละครับ เพียงแต่ว่าผมขอข้ามไปก่อนครับผมยังไม่ได้เอามารวมในคลิปนี้ครับเพราะว่าตัวละครบางตัวนะครับมันยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการนั่นเองนะ เพื่อนๆล่ะครับรับชมคลิปนี้เสร็จแล้วใครมีความคิดเห็นยังไง อยากจะเสริมเพิ่มเติมอะไรคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมซื้อหมูเค็มหมูฝอยที่เพจเราขายกันด้วยนะจ๊ะ อร่อยแน่นอนจ้าซื้อไปไม่ผิดหวังครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ